สวัสดีครับผมวันนี้พามาดูบ้านหลังใหม่นะครับเป็นบ้านเดี่ยวที่ว่าเราเพิ่งซื้อมาเตรียมปรับปรุงเพื่อรีโนเวทนะครับสำหรับนักลงทุนอสังหาที่ว่าอยากทำอสังหาเนี่ยหลังเนี้ยเดี๋ยวผมจะพามาดูว่าแนวคิดเป็นยังไงแล้วก็ทำไมถึงซื้อหลังนี้เนาะส่วนในหน้านะครับที่ต้องการอยากขายบ้านโซนนี้นะครับซอยวัดพระเงินซอยวัดส้มเกลี้ยงนนทบุรีเนี่ยติดต่อมาได้เลยรอขายหลังนี้เลยนะครับผมบอกเลยว่าหลังเนี้ยสวยแน่นอน หลังนี้นะครับผมอยู่โครงการรุ่งอรุณนะครับอายุบ้านประมาณยี่สิบปีอ่าอยู่ซอยวัดส้มเกลี้ยงทำเลดีมากๆตำแหน่งบ้านก็โอเค หลังที่สองจากต้นซอยนะครับไม่ไกลอ่าดูก่อนฝั่งนี้ หลังที่หนึ่งอยู่นี่ หลังที่สองที่หน้าปากซอยอยู่นี่นะอ่าบอกเลยว่าหลังนี้โครงการนี้ไม่แย่คำถามแรกทำไมถึงเลือกซื้อโครงการนี้นะครับหนึ่งก็คือตำแหน่งโครงการดีมากๆตกตรงนี้ถึงหน้าปากซอยประมาณสองกิโลเองไม่ถือว่าไม่ไกลแล้วก็ตำแหน่งบ้านดีเพื่อนบ้านดี และข้อที่สามนะครับโครงการนี้จำนวนหลังไม่เยอะมีแค่ไม่กี่หลังเองนะครับ private มากๆคนซื้ออยู่เองเนี่ยโอเคทั้งราคาไม่แรงด้วยนะครับต้องบอกกันว่าหลังนี้เนี่ยจะเห็นทรงบ้านของเขาไหมทรงบ้านเขาเนี่ยจะมีความเป็นแบบยุคเก่าๆหน่อยแต่ว่ายุคเก่าเนี่ยดีเพราะว่าทรงบ้านเขาเนี่ยมีความใหญ่มีความใหญ่ซึ่งถ้าดูเนี่ยบ้านเนี้ยเนื้อที่จริงๆแค่ห้าสิบสามตารางวานะครับแต่ทรงบ้านเนี่ยดูแบบหกสิบเจ็ดสิบวานะคือดูดูใหญ่มากๆเลยนะครับผมอย่างเงี้ยถือว่าโอเคดูโอโถงคนซื้อชอบนะครับคือเราถือว่าเราเป็นนักลงทุนเนี่ยต้องดูสิ่งที่คนซื้อชอบเป็นหลักเนาะอย่าเอาตัวเองชอบอันนี้เรื่องเรื่องแรกเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพาดูที่บ้านดีกว่าว่าเราต้องดูวิเคราะห์อะไรกันบ้างก่อนจะปรับปรุงรีโนเวทและซื้อบ้านนะไปอ่ะในส่วนแรกนะครับส่วนบ้านหลังนี้นะครับผมจริงๆเดิมทีเนี่ยเจ้าของบ้านเดิมเนี่ยเขาปลูกต้นไม้ไว้เยอะมากอย่างตรงนี้เป็นเศษซากที่ผมไม่ช่างมารื้อใช่ไหมแล้วก็ฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้นะครับดูฝั่งนี้ซะก่อนอันเนี้ยเมื่อก่อนเนี่ยต้นมันใหญ่มากๆแบบใหญ่สูงถึงหลังคาบ้านอะถ้ามองเนี่ยตรงเนี้ยเส้นผ่าศูนย์กลางของของต้นไม้เนี่ยประมาณสี่สิบกว่าเซนเกือบห้าสิบเซนคือต้นไม้มันต้นใหญ่มากจริงๆคือช่างผมก็รื้อเหนื่อยเหมือนกันนะฮะอย่างตรงเนี้ยเป็นโซนที่เป็นโซนที่ดินรอบบ้านเนาะอย่างแรกที่ต้องดูนะครับผมเรื่องของบ้านเนี่ยดูว่าดินรอบข้างทรุดเยอะแค่ไหนอ่ะดูก่อนเลยตรงเนี้ยถ้าเราดูเนี่ยเราจะเห็นไหมว่ามันมีการทรุดตัวของดินเกิดขึ้นเนาะตรงเนี้ยอยู่ประมาณสักยี่สิบเซนได้อยู่ดินที่มันทรุดลงไปเนาะอ่าคำถามคือเราดูเรื่องของการทรุดตัวดินเพื่ออะไรเพื่อดูว่าเราจะปรับปรุงแบบไหนเพราะตรงเนี้ยมันคืองบประมาณคือคอสทั้งหมดในการที่เราจะถมดินรอบบ้านนะครับต้องบอกเลยว่าการถมดินเนี่ยไม่ใช่ถูกๆนะฮะถ้าเกิดว่าเราทรุดเยอะระดับดินเยอะเนี่ยถมแพงนะอย่างพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดเรารู้ก่อนเนี่ยเพราะเวลาทำบ้านมือสองเนี่ยต้องปรับระดับดินก่อนทั้งหมดรอบบ้านนะครับถึงค่อยทำบ้านได้อันนี้สำคัญนะครับดูระดับดินก่อนเนาะเพื่อวิเคราะห์ดูหัวกันว่า ต้นทุนค่าถมกี่บาทวะ อ่า หลังนี้ก็คือทรุดเยอะเหมือนกัน ต้องบอกว่าการทรุดเนี่ยผมมองว่าดีนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า บ้านมือหนึ่งกับมือสองข้อแตกต่างที่สำคัญเลยคือการทรุดตัวของดิน บ้านมือหนึ่งเนี่ยอยู่สองปีเนี่ยดินแบบฮวบละ ทรุดเยอะมากแล้ว แต่บ้านมือสองเนี่ยข้อดีคือรู้ไหมครับ ตอนนี้มันผ่านมา ยี่สิบ ปีแล้ว การทรุดตัวมันเกิดขึ้นก็จริงนะครับ แต่ว่าเวลาถมดินปรับใหม่เนี่ย โอกาสในการทรุดเพิ่มมันน้อยมากกว่ามือหนึ่งเยอะ เพราะมันผ่านมา ยี่สิบ ปีแล้วดินมันแน่นหมดแล้วนะครับ แต่มือหนึ่งเนี่ย ถมปรับใหม่ โอกาสทรุดก็ยังเหมือนเดิม อันนี้คือบ้านมือสองที่ว่าทำไมผมถึงเลือกทำบ้านมือสองเนาะ อันนี้คือข้อดีคือเสน่ห์ ซึ่งถ้าเกิดผมซื้อบ้านมือสองเนี่ย ผมเลือกซื้อบ้านมือสองมากกว่าบ้านมือหนึ่ง เพื่อเป็นไอเดียให้ใครหลายคนอาจจะเปลี่ยนใจจากบ้านมือหนึ่งมาเป็นมือสองนะครับ อ่ะ ส่วนที่สองคือส่วนนี้ โรงจอดรถครับ โรงจอดรถ โรงจอดรถ มองเผินๆเนี่ย เหมือนจะจอดได้แค่คันเดียวใช่ไหม จริงๆอ่ะได้สามคันนะครับ ตรงเนี้ย ผมลองวัดดูแล้วเนี่ย เสาเนี่ยถึงตรงเนี้ยประมาณห้าเมตร ได้คันนึง ตรงเนี้ยถึงหน้าบ้านเนี่ย ได้อีกห้าเมตร ได้อีกคันนึง ตรงนี้เนี่ยถอยจอดตรงเนี้ย ได้อีกคันหนึ่ง สามคันนะครับ คือจะดูเหมือนว่าเฮ้ย ที่จอดได้น้อย เฮ้ยแต่จริงๆน่ะดูดีอ่ะสามคันนะ อ่าสามคันนะ ไม่น้อยนะครับผม แต่แค่ว่าแปลนบ้านยุคเก่าเนี่ยก็ทำแบบนี้มาก่อน แล้วก็เรื่องของการทรุดตัวตรงเนี้ยที่ผมเจอก็คือการทรุดตัวของโรงจอดรถเห็นไหม ทรุดตัวของจอดรถ เพราะว่าในส่วนนี้นะครับผม โรงจอดรถเนี่ยมันอาจจะไม่ได้วางอยู่บนบนคานบนเข็ม ทำให้เวลาดินทรุดตัวเนี่ย มันทำให้เกิดการทรุดตัวของโรงจอดรถด้วย เพราะว่าอะไร เพราะว่าพื้นเนี่ยมันวางอยู่บน อัน อัน อันนี้คือดินเนาะ อันนี้คือพื้น ดินทรุดปุ๊บเนี่ย ปุ๊บ พื้นก็ไปตาม อ่า อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ เดี๋ยวจะทำการทุบทิ้ง แล้วก็รื้อใหม่หมด อันนี้ก็เป็นหนึ่งต้นทุนที่ต้อง ต้อง ต้องคิดก่อนนะว่าเฮ้ย อย่างเงี้ยทำแก้ยังไงก่อน เพราะมันคือราคาคือเงินที่จ่ายทั้งหมดนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวไปในบ้านก่อน ส่วนของในบ้านเนี่ยจะเห็นตรงนี้เนี่ยที่ผมลอกทิ้งออกใช่ไหมครับ มันคือหน้าต่างประตูเดิม ซึ่งเป็นบานไม้ทั้งหมด ผมบอกเลยว่าถ้าคุณทำบ้านรีโนเวทนะครับ ผมบอกเลยนะ อายุบ้านสัก ยี่สิบ ปีขึ้นไปเนี่ย หลังไหนเป็นบานไม้เนี่ย คุณควรที่จะรื้อทิ้งทั้งหมด เพราะว่าอะไรครับ บานไม้เนี่ยเป็นบานที่อายุการใช้งานได้ไม่นานมากเท่าไหร่ ยิ่งอายุผ่านไป ยี่สิบ ปีเนี่ย โอกาสในการที่มันจะแบบผุก่อนน้ำซึมมีเยอะมาก คุณไม่ควรเอาไว้นะครับ อีกทั้งเนี่ยถ้าเกิดคุณเป็นคนซื้อบ้านด้วยกันนะครับ คุณไม่ควรจะซื้อบ้านรีโนเวทเก่าๆที่มีบานไม้เหมือนกัน เพราะว่าอะไร เพราะว่าโอกาสในการที่น้ำรั่วซึมมันเยอะมาก คือไม้เนี่ยด้วยความเป็นไม้เนี่ย มันเจอความชื้นเนี่ย มันเกิดการยืดหดขยายตัว บางทีเนี่ยตรงรอบวงกบเนี่ย ตรงรอบวงกบเนี่ย อย่างสมมติว่าบานไม้อยู่อย่างนี้ใช่ไหม สมมติไม้อยู่อย่างนี้ อ่า สมมติไม้อยู่อย่างนี้ เจอฝนความชื้น ไม้หดตัว จะเกิดช่องว่างตรงนี้ขึ้นมา ฝนสาดก็คือน้ำเข้า อ่า อันนี้คือข้อเสียของไม้นะ แรกๆเนี่ยอาจจะดี แต่หลังๆเนี่ยอาจจะไม่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยควรรื้อทิ้งทั้งหมด ไม่ควรเอาไว้ คนซื้ออยู่ไปก็ปัญหาเกิด คนขายขายก็ ขายของได้ไม่เต็มที่ เพราะว่าของคุณเก่า ถ้าเป็นไปได้สุดอะคือทำนี่เลย รวมผมสั่งทำใหม่ บานมีเนียม มีเนียมใหม่หมด ปึ๊บปึ๊บ สามสี่บาน เราทำอลูมิเนียมไปหมดจะดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยฝากไว้ว่าอย่าประหยัด อย่าประหยัด คนซื้ออยากได้ของดี เราเอาของดีให้เลยนะครับ บ้านยังมีราคามากขึ้น อ่ะ ปัญหาแรก ปัญหาที่สอง พื้นเดิมเนี่ยเป็นกระเบื้องขนาด ห้าสิบเซน ถือว่ายังโอเคอยู่ ห้าสิบเซน แต่ ดูดีใช่ไหมครับ เรารื้อครับ เราไม่เอาไว้ครับ เพราะว่าอะไรครับ กระเบื้องเนี่ย เดี๋ยวนี้ หกสิบเซนเนี่ยเป็นขนาดมาตรฐาน แต่ว่า ห้าสิบเซนเนี่ยมันถือว่าเก่าไปแล้ว แล้วก็การใช้งานเนี่ยมันผ่านการใช้งานมาแล้ว ทำให้บางทีอาจจะมีการหลุดร่อนในอนาคตได้ เรารื้อทิ้งทั้งหมดดีกว่าเนาะ อ่ะ ส่วนนี้เหมือนกันครับผม ฝ้า ฝ้าเพดานนะครับ ฝ้าเพดาน เอ้ย คุณอย่าคิดว่าฝ้าฉาบเรียบเนี่ย คุณตัดแต่งแค่บางส่วนแล้วแก้จะจบนะครับ บางทีมันไม่จบนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เจอปัญหาเรื่องฝ้าเนี่ย บางทีคุณอาจต้องรื้อทิ้งแล้วก็ทำใหม่ เพราะอะไรนะครับ บางทีเนี่ย ฝ้าที่มัน หลุดมาอย่างเงี้ย โอเค ปัญหาอาจจะเป็นเรื่องน้ำซึม แต่เรื่องที่สองเนี่ยสำคัญมาก บางทีเป็นเรื่องของปลวก ปลวกอาจจะกินนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ควรเอาไว้ ควรจะรื้อทิ้งทำใหม่ทั้งหมดเนาะ อ่า เนี่ยดูดิ เห็นไหมเนี่ย อ่า แต่ก่อนเนี่ย บ้านเนี้ย สันนิษฐานว่ามีปลวก เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าต้นไม้เนี่ยมีต้นไผ่อยู่ด้วย ต้นไผ่ต้นไม้ต่างๆเนี่ยเยอะๆเนี่ย มันทำให้ปลวกมาเยอะมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะทำการรื้อทิ้งต้นไม้ทั้งหมดไง เพื่อป้องกันเรื่องของปลวก อ่า จากการที่สอบถามเจ้าของบ้านมันเนี่ยเขาบอกว่าช่วงแรกเขาอยู่มีปลวกจริงๆ แต่ว่าพอช่วงหลังสิบปีขึ้นมาเนี่ยปลวกหายไปแล้ว แต่ว่าไอ้พวกเนี้ย โดนกัดก่อนมาก่อนไง เลยคิดว่าคงไม่ไหวแล้วเนาะ เราต้องทำการรื้อทั้งหมดเพื่อปรับใหม่ให้บ้านเนี้ยดีที่สุด อ่ะ ส่วนนี้นะครับผมเป็นส่วนที่ผมทำเป็นห้องครัว เป็นห้องครัวแบบครัวในเนาะ ครัวในซึ่งสามารถทำกับข้าวได้เลยนะ อันนี้อาจจะเป็นเคาน์เตอร์สองฝั่ง ฝั่งนี้ กับฝั่งนี้ เพราะเคาน์เตอร์เนี่ยขนาดประมาณหกสิบเซนเนี่ย หกสิบเซน แล้วก็จะยาวประมาณสองเมตร สองฝั่งนะครับ มีซิงค์ มีฮูดดูดควัน ตรงนี้จะเป็นหน้าต่างที่ติดกับตรงการการล้างจานเนาะ เป็นข้อดีทำให้ดูวิวดูโปร่ง แล้วก็ฝั่งนี้ด้วยทำให้ห้องครัวดูไม่ทึบนะครับ อ่ะ ไปบนดีกว่า ต้องบอกก่อนว่า บันไดเขาเนี่ย เห็นอย่างเงี้ย โคตรแข็งแรงนะฮะ เนี่ย ยี่สิบปียังดีอยู่เลยนะครับ เดินแบบแน่นกึ๊บเลยเนี่ย ฟังเสียงดูดิ เป็นไง มันดงบันไดคือโอเคเลยนะฮะ อีกหนึ่งปัญหานะครับ บ้านมือสองที่คุณจะเจอก็คือห้องน้ำนะครับผม ห้องน้ำเนี่ยผมบอกเลยว่า ส่วนใหญ่เนี่ยที่จะเจอก็คือ น้ำซึมไปด้านล่าง เพราะว่าการซึมข้างบนเนี่ยเสื่อมอายุนะครับ ต้องบอกก่อนว่าถ้าคุณทำบ้านมือสองใหม่นะคุณควรรื้อทั้งหมดทิ้งหมด แล้วปูใหม่นะครับ เพราะว่าอะไรครับ คุณต้องทำการซึมใหม่ทั้งหมด แล้วก็เช็ครอยรั่วตามข้อต่อด้วย บ้าน ยี่สิบ ปีแล้วเนี่ยไม่ควรเอาการซึมเดิม ควรจะทำใหม่ทั้งหมดนะ เพราะอันนี้ฝากไว้เลยนะครับผม ต้องรื้อทิ้งใหม่ทั้งหมด อย่าเอาของเดิมไว้ อ่า เมื่อกี้เนี่ยผมบอกเลยว่าปัญหาที่เจอคือรู้ไหมกระเบื้องเก่านี่ไง นี่คือ ปัญหาจริงๆเลย ถ้าเกิดกระเบื้องเนี่ยมันเก่าเกินไป อายุการใช้งานเยอะ ปูไม่ดี นี่ครับ โอกาสเป็นอย่างนี้ครับ กระเบื้องระเบิดครับ นี่ครับ ระเบิดหมดเลยเห็นไหม อย่างเงี้ยก็ไม่ควรเอาไว้ เราควรรื้อทิ้ง ทั้งหมด แล้วก็ทำการปรับใหม่นะครับ อันนี้คือทำให้งานจบมากที่สุดนะฮะ อันนี้พามาเห็นก่อนหน้าทำงานเลยว่าเป็นยังไงเนาะ อ่า แล้วก็ในส่วนของบ้านเนี้ยจริงๆมันเป็นหน้าต่างไม้เดิม ผมก็ทำการรื้อทิ้งออกหมดเนาะ ตรงนี้จริงๆเดี๋ยวต้องมาดูเรื่องของการทำเทอร์เรสรอบบ้านด้วยว่าทำแบบไหนได้บ้างเนาะ เพราะอะไรเงี้ยมันก็เป็นทำการติด ติดกับบ้านคนอื่นเขาด้วยเนาะฝั่งเนี้ย เดี๋ยวต้องดูเป็นเคส by เคสไป อ่า อ่ะห้องนี้เป็นห้องใหญ่นะครับ เป็นห้องใหญ่ ก็เหมือนกันครับ แหมไม่เจออีกแล้วกระเบื้องระเบิดอีกแล้วเห็นไหม ก็คือมันไม่ไหวแล้วไง ต้องรื้อทิ้งหมดละ โดยสรุปนะครับผมหลังนี้เนี่ย ผมซื้อเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าหนึ่งตัวโครงการนะครับทำเลดี สองตำแหน่งบ้านดี สามเพื่อนบ้านโอเค สี่ถนนกว้าง ห้าเราสามารถวิเคราะห์การปรับปรุงได้ขาด แล้วก็ราคาตลาดได้ขาดว่า เราซื้อราคาเนี้ย เราไม่ขาดทุน แล้วก็เราสามารถพอมีกำไรในระดับหนึ่งที่พอไปต่อได้ อ่ะลูกค้าก็สามารถซื้อได้จริงๆในราคานี้ทำเลนี้นะครับ คือการวิเคราะห์บ้านมือสองเนี่ยคุณต้องวิเคราะห์ทั้งหมดที่ผมบอกมานะโดยเฉพาะการปรับปรุงเนี่ย ถ้าคุณยังคิดไม่ขาดเนี่ย โอกาสในการขาดทุนมีเยอะมาก เพราะสมมติเนี่ยคุณมองแค่ห้าอย่างทำจริงเนี่ยคุณจะบวกไปประมาณสัก สิบอย่างอ่ะบวกไปอีกครึ่งนึงอ่ะ อ่าปัญหาคืออะไรครับ คุณต้องจ่ายเงินช่างเพิ่มถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องมองทุกอย่างให้ขาดก่อน ก่อนทำบ้านรีโนเวทนะครับ วงการนี้ก็จะว่าง่ายก็ไม่ง่าย จะว่ายากก็ไม่ยากนะครับผม แต่ว่าติดตามช่องของผมแล้วกันครับผม ติดตามความรู้ดีเรื่องของอสังหา แล้วก็การซื้อบ้านการปรับปรุงบ้านนะครับผม ส่วนใครที่อยากต้องการบ้านโซนนี้ อยากได้บ้านโซนนี้นะครับ ติดต่อเข้ามา ในหน้าอยากหารายได้เสริม อยากได้ค่าคอม หลังนี้รออยู่นะครับผม รอปรับปรุงแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวสักพักหนึ่งเนี่ยเริ่มทำการขายแล้วอ่ะสวัสดีก็สวัสดีครับผม เจอใหม่ในคลิปหน้า